สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดแถลงข่าว ปิยมหาราชานุสรณ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชิญคนไทยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระปิยมหาราช พระผู้พระราชทานกำเนิดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมชวนคนรุ่นใหม่บริจาคเลือด เติมเลือดใหม่ช่วยคนไทยไม่ขาดเลือด ผ่าน ไลน์ โอ เอ เลือดใหม่ โดยมีอัชรินทร์ พัฒนาพันชัย นายกสมาคม พสดร ชัยพร ผู้ประเสริฐ รองอธิการบดี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานคณะกรรมการ ดำเนินงานปิยมหาราชานุสรณ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมแถลง ณ สมาคมนิสิตเก่าจุฬา รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนไปชมภาพบรรยากาศและฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปีนะคะ ชาวจุฬาเราเนี่ยเราก็จะระลึกถึงรัชกาลที่ห้านะคะ พระผู้ก่อตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรา เราก็จะทำกิจกรรมดีๆทุกครั้ง รวมทั้งกิจกรรมเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยกิจกรรมหนึ่งซึ่งทำต่อเนื่องมาทุกปี เนื่องจากว่าสมาคมนิสิตเก่าเราเนี่ยเราได้จัดตั้งกองทุนจุฬาสงเคราะห์ขึ้นสำหรับให้ ค่าใช้จ่ายนะคะ ตั้งแต่ค่าเล่าเรียน ค่ากินอยู่ ค่าที่พัก ค่าอะไรต่ออะไร สำหรับนิสิตที่ขาดแคลนนะคะ ที่ยากจนนะคะ นอกจากนั้นเราก็มีกองทุนอาหารกลางวันที่จะจัดให้กับนิสิตนะคะ ที่ที่ไม่สามารถที่จะหาอาหารกลางวัน ทานเองได้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมต่อเนื่องมาทุกปีที่เราจะต้องหาทุนนะคะ เพื่อจะ ไปสนับสนุนนะคะ นิสิตที่ขาดแคลนในกองทุนจุฬาสงเคราะห์ แล้วก็กองทุนอาหารกลางวันนะคะ ในปีนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นปี แรกนะคะ ที่เราหลุดพ้นจากโควิด สองปีที่แล้วเนี่ยเราต้องจัดงานทางออนไลน์นะคะ แต่ปีนี้เนี่ยมีจัดกิจกรรมกันมาได้ละ แล้วก็ในรูปแบบใหม่ด้วยนะคะ เดิมก่อนที่จะเป็นโควิดเนี่ยเราจะไปเปิดช่องทีวี แล้วก็รอรับโทรศัพท์นะคะ ซึ่งคิดว่ามันก็ไม่เหมาะกับโลกปัจจุบันแล้วนะคะ ในปีนี้เนี่ยในตัวกิจกรรมนั้นจะเป็นการจัดกาล่าดินเนอร์นะคะ เพื่อเทิดพระเกียรติโดยจะนำเสนอถึง พระพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่ห้าในด้านต่างๆเราเรียกธีมว่าสยามเรเนซองส์นะคะ เพราะสมัยของพระองค์ท่านเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยประเทศไทยมีความเจริญก้าวหน้ามาก ดังนั้นแล้วก็จะมีงานกาล่าดินเนอร์ซึ่งซึ่งเราก็ขายโต๊ะนะคะ เพื่อที่จะหาระดมทุนมาให้กับกองทุนจุฬาสงเคราะห์แล้วก็กองทุนอาหารกลางวันอย่างที่ได้กราบเรียนไปแล้ว แต่กิจกรรมเทิดพระเกียรติยังมีตั้งแต่เช้านะคะ มีการวางพวงมาลาเพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ ทั้งที่จุฬาทั้งที่ลานพระรูป แล้วก็ในช่วงบ่ายเราก็มีกิจกรรมในเรื่องของการ ช่วยเหลือสังคมนะคะเป็นกิจกรรมต่อเนื่องเช่นเดียวกันเลยค่ะที่ทางจุฬาเราชวนนิสิตเก่าจุฬาไม่จริงๆนิสิตปัจจุบันด้วยนะคะที่เราเรียกว่าไปบริจาคโลหิตกิจกรรมนี้ไหนอาจารย์ติ๊กอาจจะช่วยเสริมได้นะคะ
วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาตุลาเนี่ยนะครับก็จะเป็นวันที่พระราชทานวันปิยมหาราชอย่างที่เราเราทราบกันอยู่นะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัยที่ เกิดก่อกำเนิดขึ้นตามพระราชปณิธานของรัชกาลที่ห้านะครับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาก็ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญต่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ สมาคมนิสิตเก่าจุฬาก็เป็นประจำนะครับตามที่ท่านนายก พี่จิเราพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังมีนิสิตที่มีความเดือดร้อนจำเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายยังมีนิสิตที่มีความเดือดร้อนจำเป็นในเรื่องของการเรียนนะครับการใช้ชีวิตอยู่นะครับงั้นทุนจุฬาสงเคราะห์กับทุนอาหารกลางวันก็จะเป็นอีก ส่วนใหญ่ๆส่วนหลักเลยนะครับที่สมาคมนิสิตเก่าจุฬาเนี่ยช่วยให้น้องๆสามารถจะเรียนในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้อย่าง มีความสุขตามตามสภาพนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีหน้าที่ในการสร้างคนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ออกไปก็จะสร้างงานสร้าง impactful innovation impactful research นะครับเพื่อ เอาไปเซิร์ฟเอาไปสนับสนุนการเจริญเติบโตของประเทศชาติเพราะฉะนั้นกระบวนการรับบริจาคเหล่านี้เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นบุญที่ที่ที่ใหญ่โตนะครับในเรื่องของการสร้างคนแล้วก็จะสะท้อนไปถึงเรื่องของการนำสร้างคนไปสร้างประเทศชาติด้วยนะครับงั้นการทำบุญ ในลักษณะแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับสามารถจะสะท้อนไปถึงเรื่องของการสนับสนุนการเจริญเติบโตของประเทศได้อย่างดีเลยครับ
และในส่วนของการบริจาคเลือดล่ะคะ
ครับในส่วนของการบริจาคเลือดเนี่ยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มีความยินดีอยู่แล้วนะครับที่นิสิตเราเนี่ยมีความคิดในเรื่องของจิตอาสาจริงๆ ซี ยู Blood หรือว่าการบริจาคเลือดไม่ว่าจะเป็นเลือดใหม่ในปีนี้เนี่ยไม่ได้ทำปีนี้เป็นปีแรกนะครับทำต่อเนื่องกันมานานแล้วนะครับการบริจาคเลือดก็เป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมาเลยนะครับมีความต้องการเลือดเราก็บริจาค นะครับปีนี้เนี่ยเราเชิญชวนทั้งชาวจุฬาและก็ บุคคลทั่วไปนะครับที่มีจิตกุศลนะครับผมเข้าใจว่าการบริจาคเลือดไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียหายหรืออะไรครับเป็นเรื่องดีกับตัวเองด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ด้วยเศรษฐกิจด้วยสภาพสังคมด้วยอะไรต่างๆตอนนี้ เรื่องความเจ็บป่วยเรื่องความอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเป็นเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นนะครับผมคิดว่าตอนนี้การบริจาคเลือดก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่น่าจะมาร่วมกันได้ดีครับ
ก็ทุกปีเราก็มีกิจกรรมบริจาคโลหิตบริจาคเลือดอยู่แล้วนะคะแต่ปีนี้เราใช้คำว่าเลือดใหม่นะคะ มอตโต้เราจะดึงเอานิสิตนะคะเด็กๆน้องๆใหม่ๆนี่แหละค่ะเพื่อให้เขามีจิตในเรื่องของจิตสาธารณะในการช่วยเหลือคนอื่นนะคะมาร่วมบริจาคโลหิตค่ะการบริจาคนะคะท่านสามารถจะร่วมบริจาคได้นะคะไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยบาทหรืออะไรก็ตามนะคะเรามีช่องทางการบริจาคนะคะจะเป็น ไลน์ โอ เอ ของจุฬาอลัมนายนะคะจะเป็นเรื่องของ บริจาคตรงกับธนาคารนะคะจะใช้ คิว อาร์ Code ที่โทษทีนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะสแกน คิว อาร์ Code นะคะได้เลยนะคะอันนี้ในเรื่องของการบริจาคนะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านถ้าอยากจะติดตามตัว งานนะคะในตอนเย็นวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ งานที่เรียกว่าสยามเรเนซองส์นะคะธีมของปีนี้ถึงแม้ท่านจะไม่ได้เข้ามาร่วมงานแต่ท่านก็ติดตามชมได้นะคะทาง Facebook จุฬาลำหน่ายนะคะทาง ไลน์ โอ เอ แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ของ Mono ยี่สิบเก้า นะ Mono ยี่สิบเก้า นะคะเราเผยแพร่ค่ะให้ทุกท่านติดตามได้ค่ะ